คนทักดาเยอะมากว่าดาทำไมสวยขึ้น จะเผยความลับให้ฟังเพราะวันนี้อยู่ที่ซูซูคลินิก ดาทำประจำมา 6 ครั้งแล้วนะคะสำหรับ PRP ที่ช่วยเรื่องผิวหน้ากระจ่างใส และช่วยปลูกเส้นผมลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมได้ด้วย และนี่คือเครื่อง PRP นวัตกรรมชั้นเลิศเคล็ดลับความสวยจึ้งที่ซูซูคลินิกค่ะ ซึ่งมี 3 สาขานะ แต่วันนี้ดามาที่สาขาอโศกค่ะ หมอโอ๊คอยู่ที่นี่ ทางคุณพยาบาลนะคะ จะวิเคราะห์ผิวหน้าให้เรา ว่าส่วนไหนควรฉีดเน้นเป็นพิเศษ บอกเลยค่ะว่าประทับใจทุกครั้ง เพราะว่าบริการดีมาก และเห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนสุดๆ และทุกครั้งที่ได้มาฉีดนะคะ เหมือนได้ตรวจสุขภาพใส่ใจตัวเองในทุกครั้งเลย ซึ่งทางคุณพยาบาลนะคะ ก็จะฉีดตรงบริเวณกรอบหน้าให้ กระตุ้นการเกิดของเส้นผมแบบจุกๆ ซึ่งดาทดลองแล้วนะคะ ผมขึ้นจริงๆ ผมก็หลุดร่วงน้อยลงมากๆเลย อันนี้คือหลังฉีดเสร็จค่ะทุกคนก็จะมีความอมชมพูเป็นกระจุกเล็กน้อย แต่ก็จะหายไปภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ และนี่หมอโอ๊ตจ้า ดังนั้นใครสนใจไปตามด่วนที่ซูซูคลินิกทั้ง 3 สาขาค่ะ